เดี๋ยวมาดูพี่เปานะครับ อยากออกบ้าน เมื่อกี้นี้เป็นคิวของพี่รวยอ่ะอยากออกนอกบ้านแล้ว เรามาดูกันว่าพี่เปาอยากออกจะเป็นไงครับ อ้าว
เราถามซิพี่เปาจะไปไหน
พี่เปาจะไปไหนครับ
เปาจะไปไหนอ่าเปาอยากออกเหรอ จับมือก่อนไม่สนใจมึง
ไม่จับมือครับจับประตูครับ
จับมือก่อน <laughs> จะไปไหน
บอกว่าไปนอกบ้าน
จะไปเที่ยวเหรอ
ไม่ยอมจับมือนะครับ
จับมือก่อน
ไม่จับครับหนูจะจับประตูเพราะหนูอยากให้เปิดประตู
จับมือก่อน จับมือก่อนเร็ว เร็ว จะไปไหน
พี่เปาไปไหน
จะไปไหนเนี่ย อยากไปเที่ยวเหรอ
อ้าว จับประตูดิ จับมือก่อน
จับมือก่อนมาจะได้ไป
ไปไหน
จับมือก่อนจะได้ไป
เอาไปไหน
เร็วๆเอาจับมือก่อนจะให้ออก
ไม่นะครับ จะออกประตูอย่างเดียว
มา
อ่า
จับมือก่อน เร็วๆ
จับไหม
เร็วๆจะเปิดให้
ไม่ครับ จับประตู อ่า โอเค ไปได้เลย